สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถครับ อาการร้อนในเจ็บคอนี่เป็นอาการที่พวกเราเป็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ทางแพทย์แผนจีนถือว่าอาการนี้เกิดจากพิษร้อนแทรกซึมเข้าทางจมูก ลงไปจนถึงคอทำให้พิษร้อนไปแสดงที่คอ เกิดอาการอักเสบ บวมแดง แล้วก็เจ็บคอได้ครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากอาการหวัดในระยะเริ่มต้น การรับประทานของทอดของมันมากจนเกินไป รวมทั้งรับประทานอาหารรสจัดก็ได้ครับ หรือการไม่ได้พักผ่อนหรือการดื่มเครื่องดื่มบางชนิดมากจนเกินไป ทางแผนจีนก็รักษากันโดยการใช้ยาเป่าคอได้ครับ ชาวจีนแต่ก่อนก็จะใช้ยาผงสำหรับเป่าคอ ซึ่งสมัยก่อนก็จะมาเป็นเป็นหลอด เวลาจะใช้ก็ต้องเปิดออกมา เทผงยาออกมา ใส่จานหรือใส่กระดาษ เสร็จแล้วก็เอาหลอดจิ้ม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 แล้วก็เป่าเข้าไปในคอ ซึ่งไม่ค่อยสะดวก แล้วก็รวมทั้งอาจจะไม่ค่อยถูกสุขลักษณะมากนักนะครับ เดี๋ยวนี้จึงมีการผลิตยาเป่าคอในลักษณะแบบใหม่นะครับ ชื่อซานจินซีกวาซวน หรือที่เรารู้จักกันว่ายาเป่าคอแตงโมครับทำจากแตงโมจริงๆเลยนะครับ เราก็ทราบกันดีว่าแตงโมมันมีฤทธิ์เย็นนะครับ มีน้ำมาก ดังนั้นในการแพทย์แผนจีนเขาก็เลยใช้คุณสมบัติความเย็นของแตงโมเนี่ยมาผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ มาช่วยขับความร้อนที่เกิดจากพิษร้อนที่เข้าไปสู่ร่างกายเรา ก็เอามาทำเป็นยาเป่าคอนี่แหละครับ เมื่อเปิดมาก็จะเห็นว่าจะมีหลอดพร้อมที่จะใช้ สามารถจะใช้บีบพ่นผงยาเข้าไปในปากหรือในคอได้ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะสะดวกและสะอาดปลอดภัยมากขึ้นครับ ยาเป่าคอนี้นอกจากจะใช้กับอาการเจ็บคอแล้ว ยังใช้กับอาการแผลในปากเนื่องจากร้อนในได้ด้วยนะครับ โดยอาจจะพ่นยาไปบนแผลโดยตรง หรือใช้คัตตอนบัดป้ายผงยาแล้วไปแต้มบนแผลก็ได้ครับ หากมีอาการอักเสบมากหรือเจ็บคอมาก อาจจะใช้ผงยาเพี้ยนจือหวังผสมรวมกับยาเป่าคอนี้ เป่าคอร่วมกัน เพื่อช่วยลดอาการอักเสบทำให้ขับพิษร้อนได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ